Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทั
สร้างสรรค์
ย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู สถาบัน
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
Siriraj มุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคนในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆ เนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า รวมคืนชีวิตบ้านเก่า อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกัน
สวัสดีครับในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่า Siriraj ที่มีความสัมพันธ์มีความเกี่ยวข้อง Siriraj ตั้งแต่เริ่มเป็นนักศึกษาก่อนเป็นนักศึกษาผมก็เคยมารับการตรวจรักษาที่ Siriraj ก็ฝังจิตฝังใจอยู่จนกระทั่งจบ ก็ทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่ Siriraj จนอายุรับราชการนานถึงได้ ออกจาก Siriraj ไปตลอดเวลาที่อยู่ใน Siriraj นะครับก็ บอกตรงๆว่า มีความภูมิใจในความเป็น Siriraj อย่างมากนะฮะ แล้วก็ผมพยายามที่จะ อุทิศตัว ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือผมได้มีโอกาสช่วยดูแลนักศึกษาแพทย์ ซึ่งเป็นลูก Siriraj ไม่เฉพาะนักศึกษาแพทย์จริงๆแล้วผมดูแลไปถึง นักศึกษาเวชนิทัศน์นักศึกษากายภาพบำบัดนักศึกษา อะไรต่ออะไรอีกหลายอย่าง ก็เราก็ช่วย และอยากให้นักศึกษาเนี่ยหลังจากจบแล้วไปเป็น ประกอบอาชีพที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์และเป็นต่อประเทศชาติและสังคมนะฮะ สิ่งที่ผมเป็นห่วงอยู่เก่า คือเมื่อก่อนความคิดของนักศึกษา ในยุคต่างๆที่ผ่านมา มีความสนใจในด้านการเมืองในด้านความเป็นอยู่อะไรของประชาชนมากเกินไป นะฮะแล้วก็มีความคิด บางทีบางครั้งขัดแย้งกับอาจารย์ บางกลุ่ม นะฮะผมเองมีโอกาสที่เป็นตัวประสานงานระหว่าง อาจารย์ ที่คิดเป็นแนวหนึ่ง อาจารย์อีกพวกหนึ่งที่คิดไปอีกแนวหนึ่งแล้วก็นักศึกษา ที่คิดคนละแนวผมเป็นตัวเชื่อมตัวกลางที่จะคอยประสานงานให้ สามารถอยู่ร่วมกันได้ในฐานะเป็นลูก Siriraj ด้วยกันไม่ว่าจะในฐานะอาจารย์หรือฐานะลูกศิษย์ หรือฐานะอะไรก็แล้วแต่ ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะฮะคือเราไม่มีการก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างในด้านต่างๆ แต่ว่าไม่มีการแตกแยก ยังไงก็เป็นลูก Siriraj ด้วยกัน พอจนกระทั่งมาถึงบัดนี้ในขณะนี้นะฮะที่ผม ได้ เรียกว่าวางมือจาก Siriraj มานานมากผมก็ อาจจะห่างเหินไป แต่ก็ได้ ฟังข่าวติดตามอยู่ก็รู้สึกว่า Siriraj ทั้งหลายเราก็ดำเนินไปด้วยดี แต่ในด้านวิชาการบางครั้งเราอาจจะด้อยกว่า รามาหรือจุฬาบ้าง ยังจะเห็นได้การสอบเข้า ผู้ปกครองทั้งหลายให้เลือกจุฬาเป็นอันดับหนึ่งรามาเป็นอันดับสอง Siriraj เป็นอันดับสามซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเมื่อก่อนเราเป็นอันดับหนึ่งตลอด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะฮะ แต่ก็คิดว่า เป็นกระแสนะฮะเป็นเรื่องของกระแสสังคมแต่ Siriraj เราก็ยังรักษา ความเป็น Siriraj ของเรามาตลอดนะฮะ ในแง่ของเรื่องความเสียหาย ก็ยังไม่พบที่จะเสียหาย จนทำลายชื่อเสียงของ Siriraj ก็ต้องขอชมเชยที่พวกเราชาว Siriraj ได้ ดูแลดำรงความดีของ Siriraj มาตลอด ดังจะเห็นได้ว่า แม้กระทั่งองค์ประมุขของชาติท่านก็ยังไว้วางพระทัยใน Siriraj อย่างยิ่งนะฮะในขณะนี้ผมคิดว่าพวกเราชาว Siriraj เนี่ย จะไม่มีอะไรที่ ไม่ดีเลย นะฮะเพราะว่า ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านอย่างแท้จริง นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ความคิดผิดเพี้ยนอะไรคงไม่มีแน่นะฮะ สำหรับ ในแง่ของผู้บริหาร ของ Siriraj ในขณะนี้ก็เป็นผู้ที่ผมรู้จักเป็นอย่างดีเมื่อตอนท่านเป็นนักศึกษา ผมก็ไว้ใจในฝีมือในความคิดในสติปัญญานะฮะที่ท่านจะนำ Siriraj ไปในทางที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะก็ในประเด็นนี้ผมคิดว่า ก็ขอกล่าวเพียงแค่นี้ฮะ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ Siriraj แห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาว Siriraj ขอเชิญชวน ศิษย์ Siriraj ทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน Siriraj และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน
ศิริราชแห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่ ห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทั ย